คิดว่าตัวเองพกดวงมาเยอะไหมวันนี้
มูมาน่าจะ
ไปไปมู
ไม่รู้อะโอเคตึ๊กตึ๊กตึ๊กห้าหกเจ็ด
วิ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องมิงค่ะ
น้องมิงโอเคน้องมิงอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเก้าเพิ่งผ่านมา
ยี่สิบเก้า จริงเหรอเฮ้ยแสดงว่า
คิดว่าตัวเองพกดวงมาเยอะไหมวันนี้
มูมาน่าจะ
ไปไปมู
ไม่รู้อะโอเคเราจะได้รู้กันวันนี้แหละ
แน่แน่
ง่ายๆให้หาของอะไรก็ได้ในร่างกายของตัวเองที่มีสีม่วงมาหนึ่งอย่างอะไรก็ได้
อ่ะเราจะได้เล่นเกมเลยอะไรก็ได้นะเป็นสีม่วง
ใช่ สีม่วงในบัตรในอะไรก็ได้ได้หมดเลย
เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยธนบงธนบัตร everything มีหรอ
อ่า
มี
ของรางวัลนะครับจะมีตัวเลขหนึ่งถึงสิบห้า
ซึ่งรางวัลใหญ่ที่สุดไม่ใช่แบงค์ห้าร้อยที่เราเห็นมันมีอย่างอื่นด้วยเอออยากได้อันไหนอะคุยกันก่อนอยากได้อันไหน
เอ้ย ไปไหน
อยากได้ทุกงาน
ถูกอ่านเอาหมายเลขแปดไปแล้วใช่ไหม
โอเค น้องเลือกหมายเลขหมายเลขแปดนะครับตึ๊กตึ๊กตึ๊กห้าหกเจ็ด
วิ
แปด
หนึ่งร้อยบาทอันไหนดูซิ
หนึ่งร้อยบาทใช่ครับอันที่สองเลยรู้จักโมนาคลินิกไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ่าไม่รู้จักคิดว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ไม่โอเค
เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวาง
เอ็ม อาร์ ทีห้วยขวางคิดว่าโมนาคลินิกสาขาที่ใกล้ที่สุด
อ่ะ ชื่อโมนาคลินิกสาขาอะไร
คลินิกสาขาอะไรครับ
รัชดา
รัชดา
รัชดาอีกนิดนึง
อีกนิดนึงให้อีกนิดนึงให้ทีให้ทีเดียวนะ
สาขาอะไร เราอยู่ที่ไหนนะเนี่ย
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเราอยู่ที่ไหน
สาขาอะไรนะ
ห้วยขวาง
ห้วยขวางถูกต้อง
ง่ายหนึ่งถึงสิบห้า
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดอ่ะพี่ทอย
สิบเอ็ด
ไปไหน
โอเค
ร้อยยี่สิบบาทเก่งมากเลยมีวับไหม
โอเค โอเค ไอจี Facebook
สะดวกหรือไม่สะดวกบอกได้
ชื่อ mink rt ค่ะ m i n n k r แล้วก็ t ตัวเล็กหมดเลย
โอเค โอเคได้ขอบคุณนะขอบคุณครับไป
โอเคขอบคุณนะคะ